เห็นไหมล่ะสามเณรครับ ประกาศชาติสุดท้ายเป็นยังไง จริง ได้ยินมาแล้ว ว่าชาติสุดท้ายเราทำนายทันทีเลย ชาติสุดท้ายแน่ เน้นคำได้ก็ชาติสุดท้ายแน่ตั้งแต่เราได้ยินคำประกาศ ชาติสุดท้ายจะไม่ได้มาเกิดง่ายๆจะไปต่อท้ายพระเทวทัตออกไปอีกเราคิดอย่างนั้นเลย นะ ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ นะ มันไปคนละทางใช่ไหม เราคิดอย่างนั้น หลายองค์ที่ประกาศชาติสุดท้าย ที่ดูแล้วจิตมันไม่ถึง ไปประกาศได้ยังไง นั่นถือว่าอวดอุตริมนุสธรรมคือธรรมอันยิ่งที่ไม่มีในตน ไม่มีใครไปจองกรรมจองเวรแต่มันเกิดวิบัติเอาเอง นะมันเกิดวิบัติเอาเองธรรมของพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบไม่ได้ เพราะฉะนั้น จะเปรียบเทียบเพียงเล็กๆน้อยๆหลวงพ่อหลวงปู่เนี่ยเคยหลงในนิมิตของตนเอง เคย ยกยอตนเอง นะจะเปรียบเทียบอย่างนี้ ในสมัยที่ข้าเป็นพระใหม่ พระน้อย นับตั้งแต่เป็นพรรษาแรกคนเคยพูดเมื่อกี้นี่คือพูดให้ฟังเลย ย้อนอดีตชาติไปเห็นชาติปางก่อน เคยไปไล่ ยายออกจากพื้นที่ นั่นหมายถึงว่าเรารู้ย้อนอดีตใช่ไหม เพียงเท่านี้เรานึกว่าเราเก่งแล้ว นะ เรานึกว่าเราเก่งแล้ว เราภาวนาไปเที่ยวบนสวรรค์ไปคุยกับเทพเทวดา ไปศึกษาธรรมะกับเทพเทวดา นี่พูดได้เต็มปากเต็มคำ เพราะเราได้ศึกษาไปตั้ง 6-7 เดือน ดูที่บนสวรรค์ ไม่ให้มันพองขึ้นเหมือนอย่างอึ่งอ่างเลยว่างั้นเถอะ เราเป็นพระผู้น้อยเนี่ยเราถือว่าเป็นผู้รู้นะ เอ๊ะ พระรุ่นเรามีใครรู้เหมือนอย่างเราหรือเปล่า เนาะมันพองตัวเลย นี่พูดแบบตนเองเลยนะนี่นะ แหม ความหลงในความรู้ตรงนี้ คิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษวิโส พอไปอยู่สวรรค์ถึง7 เดือน นะ คำว่า7 เดือนเนี่ยไม่ใช่ว่าไป ทั้งกลางวันนะไปแต่กลางคืน เวลากลางคืนเนี่ยทุ่มหนึ่งจะไปแล้ว ตีห้าเนี่ยจะกลับกันคืนมาแล้ว ทุกคืนจะต้องไปอย่างนั้น ถึง7 เดือนเนี่ยไม่ได้นอน นะไปศึกษาธรรมะอยู่ที่สวรรค์แต่ละชั้นละชั้น ถือว่าเป็นผู้ได้ศึกษาที่ละเอียดอ่อนสามารถคุยกับเทพเทวดาได้ ด้วยภาษาจิต แล้วก็เห็นกันเหมือนอย่างที่เราเห็นกันอย่างนี้ นั่นแหละความอิ่มใจความภูมิใจยกย่องตนเองมากมายขนาดใด พองตัวอยู่คนเดียว ที่วันหนึ่งเกิดความสงสัยขึ้นมา เกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติมีคำถามขึ้นมากำลังเดินจงกรมอยู่ที่วัดป่านิโคธารามหนองบัวบาน กำลังเดินจงกรมอยู่เนี่ย เอ๊ะที่เราไปทุกวันอันนั้นคืออะไร เราจะมาพองตัวอยู่อย่างนี้ได้กี่ ปีไปกี่เดือนมาแล้วเนี่ยกี่ปีมาแล้ว ที่เราหลงกับความรู้ของเราที่เราภาวนาได้รับจิตความสงบอย่างนี้ เกิดความรู้ความเห็นอยู่อย่างนี้ เราเป็นถือว่าเป็นผู้พิเศษกว่าคนอื่นอย่างนี้ มันจริงหรือเปล่า แต่พอเกิดความสงสัยขึ้นมาตรงที่เราไปนั้นเป็นสวรรค์หรือพระนิพพาน ธรรมะที่เราศึกษาอยู่นั้นน่ะ เป็นธรรมะของ พระอรหันต์หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่พระอรหันต์จะศึกษาถึงขั้นนั้นเหรอ ถึงขั้นโลกุตตระเก้านั่นเหรอ เราลืมไปเมืองมนุษย์ของเรายังศึกษาโลกุตตระเก้า เราเรียนปริยัติเนี่ยเรายังศึกษาโลกุตตระเก้า มรรคมีองค์แปดเราก็ศึกษา เนี่ย โลกุตตระเก้าเราก็ศึกษาในตำรา เราลืมคิดตรงนี้ไปอยู่สวรรค์ก็ศึกษาอย่างนี้ ถ้าจบแล้วจะศึกษาทำไมเนี่ยจะไปถามกันทำไม พอไปถามนั่นก็เอาเปรียบเทียบจากในตำราขึ้นมาอีก นี่ที่เราเคยอ่านในตำราขึ้นมา ก็ไปแปลกันอยู่ที่บนสวรรค์นั่นเอง ก็ไปพองตัวที่นั่นว่าตัวตนเองเป็นผู้สำเร็จอยู่ที่ตรงนั้นอีก นะ พอเกิดความสงสัยขึ้นมาเอ๊ะ คำถามคำนี้นะ มันใช่ เป็นคำถามของพระอรหันต์เหรอ พระอรหันต์จะมาถามอย่างนี้ทำไม ไม่ใช่เทพเทวดาศึกษาธรรมะกันเหรอ เอ๊ะ เทวดาจะศึกษาธรรมขั้นสูงถึงขนาดนี้เหรอไม่ใช่พระอรหันต์เหรอ เอาแล้วเถียงกันแล้วในจิตใจในสองคำเนี่ย พระอรหันต์กับ พระนิพพานกับสวรรค์เนี่ยเถียงกันนะ ไม่ได้นอนทั้งกลางวันกลางคืนนะทีนี้ บิณฑบาตไปก็เถียงกันอยู่ในใจอยู่นี่ รับบาตรอยู่แต่จิตมันก็เถียงกันอยู่อย่างนี้ ฉันจังหันก็จะฉันไม่ได้ร้อนอกร้อนใจ ฉันได้สองสามคำก็หยุดแล้วไปเข้าทางจงกรมก็เถียงกันอยู่อย่างนี้ นั่งสมาธิก็เถียงกันอยู่นี่ไม่ไปอีกแล้วมีแต่เถียงกันอยู่อย่างนี้ ตนเองเป็นคนเถียงกันอยู่ดี ความคิดสองคำนี้เถียงกัน จนจะเป็นจะตายคิดดูสิ นี่เนี่ยความพองตัวของตนเอง เหมือนอย่างอึ่งอ่างเนี่ย สำนึกได้ทันทีเลย ว่า เนี่ย เราเป็นผู้เก่งแล้ว มาติดแค่นี้เหรอตอบตนเองไม่ได้อย่างนี้เหรอ สวรรค์ก็ไม่รู้พระนิพพานก็ไม่รู้ แต่เราจะไปเทียบว่าเรา สำเร็จแล้วได้ยังไง นี่เราจะมาพองตัวอยู่อย่างนี้ได้ยังไง ปัญหาแค่นี้ยังแก้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นในใจมันจะขาดแล้ว7 วัน 7 คืนแล้ว เหมือนกับถูกไฟเผาหน้าอก ไม่เย็นเหมือนแต่ก่อนแล้ว ตัดสินใจ วันนี้เราจะไปกราบเรียนหลวงปู่ให้ได้ ไปกราบเรียนถามหลวงปู่ให้ได้ ตรงที่ไปทุกวันนั้นน่ะมันคืออะไรแน่ เป็นสวรรค์หรือพระนิพพาน นะ เพียงเท่านี้แหละความคิดน่ะ นี่ความรู้ที่เกิดขึ้นมันติดอยู่ในใจของตนเอง เกิดขึ้นจากสมาธิเนี่ยไม่ได้มาเกิดขึ้นจากทางอื่นทางไกลหลงอยู่แค่นี้แหละ ยังว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษวิโสนี่มันติดมาแล้วมันเคยเป็นมาแล้ว มันหลงมาแล้ว นะ ที่นี่ทำไมถึงรู้ว่าตัวเองหลง แต่ก่อนไม่คิดว่าตัวเองหลงเลย คิดว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์เหมือนกันเลย เป็นผู้รู้จริงเห็นจริงเหมือนกันเลยมันเห็นจริงแต่มันไม่เห็นถึง คำที่ว่า ตัดขาดถึงขนาดนั้น นะ และจริงแต่เฉพาะตนคนเองอย่างเงี้ย ที่นี่พอไปส่งน้ำหลวงปู่แล้วหลวงปู่ขึ้นกุฏิ เราก็นึกในใจหลวงปู่จะไม่ลงไปเดินจงกรมก่อนเลย เพราะหลวงปู่เนี่ยท่านส่งน้ำเสร็จขึ้นไปกุฏิท่านจะเคี้ยวหมากแล้วท่านจะลงไปทางจงกรมเลยเด้หลวงปู่อ่อนเนี่ย ยังไม่ได้มืดเนี่ย ยังไม่ถึง6 โมงท่านลงไปแล้วเข้าทางจงกรมแล้ว เราก็นึกในใจหลวงปู่จะไม่ลงไปเดินจงกรมก่อนหรือเราขึ้นทันหรือเปล่าเนี่ย พอท่านขึ้นกุฏิเราก็ ปล่อยให้ พระเณรองค์อื่น ซัก ผ้าอาบน้ำ เนี่ย เราก็ขึ้นละห่มผ้าจีวรขึ้นตามหลวงปู่ขึ้นไปหลวงปู่ก็ขึ้นไปที่โต๊ะรับแขก นั่นก็ไปเคี้ยวหมากนั่งหลับตาเคี้ยวหมากปุ๊บจับ ปูจับหมากใส่ปากแล้วก็เคี้ยวก็หลับตาแล้วก็กราบลง พอกราบลง แหงนหน้าขึ้นหลวงปู่ก็ยังหลับตาเคี้ยวหมากจุ๊บจุ๊บ กราบครั้งที่สองก็ยังเหมือนเดิม ครั้งที่สามแหงนหน้าขึ้นเท่านั้นแหละ ยังไม่ได้ถามเลย นะท่านผู้รู้แสดงออกทันที นะกระแสจิตของหลวงปู่กับของเรามันอยู่กับคนละโลกอะเปรียบเทียบพระอรหันต์กับพระอริยบุคคลกับ ปุถุชนนะเป็นยังไง อยู่คนละชั้นฟ้าเลย ท่านมองเห็นเราเรามองไม่เห็นท่านนะ จะเรียกว่าเราเก่งยังไง นี่ ถึงได้ไปตั้งหลักใหม่ที่ พอกราบลงครั้งที่สามท่านแหงนหน้าขึ้น ร้องขึ้นสุดเสียงเราหลวงปู่เรายังไม่ได้ถามอ่ะ ท่านผู้รู้อ่ะเป็นยังไง หลวงปู่ท่านตะโกนขึ้นสุดเสียงอ่ะ นักปฏิบัติธรรมมันไปติดแค่สวรรค์นั่นนะ ร้องสุดเสียงอ่ะหลวงปู่อ่อนเสียงคนเสียงดังๆใช่ไหมอ่ะ พระเณรนี่เงียบ ยืนจ้องอยู่ข้างล่างมองเราคนเดียวอยู่คนบนกุฏิอย่างนั้นนะ ชี้หน้าชี้ตาด้วยเนี่ย ไปอยู่สวรรค์มันก็มาเกิดอีกนั่นแล้ว นะเป็นยังไง ท่านผู้รู้อ่ะ ผมไม่เหมือนกับท่านหรอกเนี่ยพระอริยบุคคลต้องดูตรงนี้ตรงนี้ เราก็ พอท่านร้องสุดเสียงขึ้นอย่างนั้น ท่านชี้เราอย่างเนี้ย เหมือนกับเรานี่ขาดเป็นท่อนเลย พอท่านพูดว่าพระอริยบุคคลต้องดูตรงนี้ตรงนี้เราก็หลับตารวมไป เหมือนกับจิตของเรารวมไปตามกระแสที่ท่านกำหนดชี้เข้าไปที่ตรงหน้าอก เย็นเจี๊ยบเข้าไปสว่างอยู่ที่นั่น โอ้ยมันทะลุโลกทั้งหมดวันนั้นน่ะเสียง หลวงปู่ร้องเสียงดังๆนี่นะ มันจะดึงออกมาฟังเนี่ย จะดึงจะมาฟังเสียงธรรมะเนี่ยมันเกือบจะไม่ได้ยินนะมันดิ่งเข้าไปสู่สมาธิ นะ ถึงมาได้สำนึกตนเองว่าโอ้เรานึกว่าเราเป็นผู้วิเศษวิโสเป็นผู้รู้มาแล้ว อันนั้นก็นิมิตอันนี้ก็นิมิต ไปเที่ยวนรกก็ไปไปเที่ยวสวรรค์ก็ไป คนจะมาก็นิมิตเห็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็ได้ยิน แต่พอหลวงปู่รู้เราเราทำไมไม่รู้หลวงปู่ล่ะ เนี่ยมันเป็นคนละชั้นฟ้าแผ่นดินเลยนะ มันต่างกันอย่างนั้น นี่แหละท่านผู้รู้ต่างกันอย่างเพราะฉะนั้นสวรรค์แต่ละชั้นเนี่ยเปรียบเทียบกันไม่ได้ อริยบุคคลต่างกันเนี่ยเปรียบเทียบกันไม่ได้ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลเนี่ย กับพระอรหันตมรรคอรหันตผลเนี่ย จะไปเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย เนี่ยคนละอย่าง ถึงจะเข้าเส้นทางเส้นชัยเหมือนกันแต่ว่าคนหนึ่งอยู่ต้นทางคนหนึ่งอยู่ปลายทาง เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น คนหนึ่งไม่ได้แบกหนักแล้ว คนหนึ่ง ดันได้จนหมดแรงนะ อย่างถ้าคนที่วิ่งเนี่ย เรากำลังอยู่ ต้นทางกำลังวิ่งอยู่เนี่ย ทางโน้นเลยพักผ่อนแล้วสบายอยู่โน่น ไม่มีเหนื่อยกับคนที่วิ่งอยู่ใช่ไหม นั่นแหละ เรายังจะไปคิดว่า เราเก่งแล้วเหรออย่างนั้นนี่แหละข้อเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี่ย ทายก มาทำนายพระอรหันต์ องค์นั้นเป็นพระอรหันต์องค์นี้เป็นพระอรหันต์ ผมเห็นแล้วเนี่ยอยู่ในใจของผมเนี่ย ผมรู้เลยว่าท่านองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ แม่ได้ยินอย่างนี้มาหลายคน เราก็ไม่อยากพูดเพราะมันก็จะไปทะเลาะกัน นะ นี่เนี่ยข้อเปรียบเทียบในสิ่งที่รู้เห็นมาก่อน นะไม่อยากให้พูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พอนั่งไปนิดเดียว ไปอยู่ในสำนักปฏิบัติ แล้วก็จะไปเปรียบเทียบว่า ได้ขั้นไหนแล้ว พอนั่งจิตสงบนั่งไปได้1 ชั่วโมงไม่เห็นขยับ โอ้คนนั้นนะคงจะได้สำเร็จแล้ว นั่งเป็นชั่วโมงไม่ขยับเลย นั่งไปถึง3 ชั่วโมงไม่ขยับเลยได้อดทนจนเหงื่อแตก เกือบใจขาดตายเหมือนกันนะ ทนต่อขาตัวเองเลยจนเหงื่อแตก คนที่มองเห็นอยู่ข้างนอกไม่ได้มองเห็นเลยว่าเขาอดทนขนาดไหน ใจจะขาดอยู่แล้ว จนกว่าจะได้3 ชั่วโมงอะ มานั่งคิดอยู่ข้างในโอ้คนนั้นเขาสำเร็จแน่ ไปยอแล้ว ว่าเขาได้สำเร็จแล้ว3 ชั่วโมงไม่ขยับเลยไหนได้เขาอดทนนะขันติเขาอดทนนะ จนเหงื่อแตกไหมไม่ใช่ธรรมดา พวกเราเคยอดเหงื่อแตกไหม แล้วคนที่นั่งอยู่ใกล้ๆเราล่ะ เขาคิดว่าเราสำเร็จเขาพูดไป คุณได้สำเร็จแล้ว เราจะไปหลงกับคำที่ว่าเขาว่าได้เราได้สำเร็จยังไง เราหายปวดขาหรือยัง เราเห็นจิต ของคนอื่นหรือยัง ที่พระจักขุเราเห็นหรือยังที่พระโสตะเรามีหรือยัง คำว่ารู้แจ้งเห็นจริงรู้ได้ยังไง นะ คำว่าทิพโสตะเนี่ยเป็นยังไง หูทิพเป็นยังไง หูทิพเนี่ยเกิดขึ้นมาจากอะไร เกิดขึ้นมาจากญาณ ก่อนที่จะมีญาณเกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากฌาน ก่อนที่จะมีฌานเนี่ยเกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติ เกิดขึ้นมาจากการประคองจิตของตนเอง รวมจิตให้เป็นสมาธิหนึ่งเดียว จนกว่าจิตจะวางอารมณ์ต่างๆจนจิตจะเข้าไปสู่ในดวงฌาน เมื่อจิตเข้าไปสู่ในดวงฌาน วางเวทนา เราวางได้หรือยังเวทนา หายมึนหรือยังขา หายเหน็บชาหรือเปล่าหายปวดหรือเปล่า ได้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงแล้วหรือยัง ดวงญาณเกิดขึ้นมาแล้วหรือยัง ญาณเกิดขึ้นมาจากฌาน ก่อนที่จะเป็นญาณ ก่อนที่จะได้ฌาน มันทุกข์ยากลำบากขนาดไหน ทำมาแล้วกี่เดือนกี่ปี จนกว่ามันที่จะได้ตรงนี้ จนกว่าที่มันจะเป็นปรมัตถธรรมขึ้นมา แค่ขันติ ขันติเราอดทนเนี่ยปวดขาเนี่ย อดทนขันติอดทนกับ เรารวมสติอารมณ์ของเรา ดูลมหายใจเข้าออก สติสัมปชัญญะรู้ลมหายเข้า รู้ลมหายใจออก อดทนไปได้เป็น1 ชั่วโมง ให้มันไม่ให้มันขาดสติ ให้มันรู้อยู่ที่เป็น1 ชั่วโมง ได้แล้วหรือยัง ได้แล้วมันความมืดมันหมดไปหรือยัง มันยังไม่หมดความมืดแต่สติของเรายังมีอยู่เหมือนเดิมหรือยัง ยังมีอยู่ ถ้ายังมีอยู่ไม่ขาด เราเพิ่มเวลาเข้าไปอีก2 ชั่วโมงได้แล้วหรือยัง ไม่ให้ขาดสติ ถึงจะมืดถึงจะเจ็บจะปวด ก็นั่งอยู่ได้เป็น2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้ว3 ชั่วโมงได้หรือยัง ได้3 ชั่วโมงตั้งแต่หัวค่ำไปถึงสว่างได้แล้วหรือยังไม่ต้องกำหนดเวลาได้แล้วหรือยัง จากมืดๆจนคลายไปกลายเป็นสว่างขึ้นมา เกิดขึ้นแล้วหรือยัง เมื่อเกิดขึ้นแล้ว สว่างมากขึ้นแล้วหรือยัง มันต้องไปตามขั้นตอน ที่นี่เราถึงจะมาเปรียบเทียบว่า สมถกรรมฐาน เป็นสมถะอย่างแน่วแน่หรือยัง ถ้าเป็นสมถะอย่างแน่วแน่แล้วก็เป็นฌานนะ มันแน่วแน่แล้วมันจะเป็นฌานแน่ เมื่อเกิดสว่างเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาเห็นธาตุเห็นขันธ์แล้ว เป็นญาณแล้ว เมื่อเป็นญาณแล้ว เป็นอะไรถ้าเปรียบเทียบในหลักธรรมของธรรม ที่เราปฏิบัติอยู่ที่เรียกว่า สมถะและวิปัสสนา ทำอะไรที่จะเป็นวิปัสสนา ปัจวิปัสสนาเนี่ยเป็นหยาบๆก็มีสมถะเป็นหยาบๆก็มี สมถะเป็นขั้นกลางก็มี สมถะเป็นขั้นละเอียดก็มี วิปัสสนาเป็นขั้นหยาบก็มีเป็นขั้นกลางก็มีเป็นขั้นละเอียดมี แต่ ถ้าเป็นขั้นหยาบ ก็ได้แต่นั่งสวดมนต์แล้วกัน สวดมนต์ก็ สวดไปแล้วก็สวดอาการ32สวดอาการ32พวกเราก็สวดได้ก็นึกไปบางคนก็ไม่ได้นึก จำแต่ มันคล่องแล้วจำได้ คล่องก็สวดไปอาการ32แต่บางคนก็น้อมเข้าไปในใจ เกสาคือผมทั้งหลาย ก็นึกว่าผมทั้งหลาย นึกไปมันก็ไม่เห็นหรอกเพราะไม่ได้ส่องกระจก ใช่ไหม โลมาคือขนทั้งหลาย ก็นึกไป ถ้าสวดไวๆมันก็นึกไม่เห็น มันก็จำได้แต่คำพูดที่เกิดความคล่องตัวเฉยๆนั่นแหละมันไม่ได้พิจารณา อย่างละเอียด ถ้าเรามานั่งคิดนี่มานั่งคิดช้าๆไป อันนี้ผม อันนี้ขน มันสวยตรงไหน มันจีรังยั่งยืนยังไง มันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงยังไง โอ้ผมดำๆอยู่มันก็ร่วงลงมา มันก็ตายให้เราเห็น ถ้ามันหลุดออกมาจากโคนต้นโคนมันแล้วเหมือนกับต้นไม้ที่ ถอนจากดินขึ้นมามันก็ตาย ผมก็ตายยาวเท่าไหร่มันก็ยาวเท่านั้นมันจะไม่งอกขึ้นไปอีก แต่ถ้ามันอยู่ที่ปักอยู่ที่ ผิวหนังของเรามันก็ยาวออกไปเรื่อยๆมันยังไม่ตาย ที่มันแก่เป็นไหมนะมันก็แก่เป็นตามคน